โอ้โห ดูว่านทิพยเนตรฮะ ใบสวยงามมากๆเลย อันนี้เพิ่งแตกใบขึ้นมา หลังจากที่ ออกดอกไปฮะ ดูความสวยงามของใบเขา
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กพามาชมไม้มงคลของน้าเล็กที่มีอยู่ในสวนเรานะ ก็เป็นไม้กระถาง น้าเล็กปลูกไว้ มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ หลังจากที่เขาออกดอกไปแล้วฮะเนี่ยเขาจะออกดอกในช่วงของ ปลายหน้าแล้งนะต้นฝน ดอกก็จะ เนี่ย สวยๆงามๆสีออกม่วงๆนะน้าเล็กก็ถ่ายให้ชมไปแล้วฮะ แต่เมื่อดอกเขาโรยแล้ว เขาก็เริ่มแทงใบออกมา ใบเขาจะมีลายสวยงามมากๆเลย อันนี้ใบยังไม่สียังไม่เด่นชัดเท่าไหร่นะเพราะว่าเพิ่งแตก เปลี่ยนจากใบอ่อนเป็นใบแก่ ลายตรงนี้ ยังไม่เด่นชัดเท่าไหร่แต่ว่า ออกใหม่ๆนี่ฮะมันออกเป็นลายขาวๆเนี่ย สวยมากๆเลย มีหลายคนที่เข้าใจผิดคิดว่าเป็นว่านนกคุ้มนะ ว่านนกคุ้มมันก็ใบคล้ายๆนี้เหมือนกันนะแต่ใบจะ ไม่ยาวเท่าใบนี้ เดี๋ยวดูด้านหลังใบ เป็นหลังใบก็เป็นสีม่วงๆนะฮะ ก็เป็นไม้ตระกูลพวกขิงข่านี่แหละ มี แบบอายุยืนนานหลายปี พอถึงช่วง หน้าแล้งนะเขาจะ ทิ้งใบกันนะทิ้งใบก็เหลือแต่หัวกับเง่านะอยู่ ใต้ดิน พอถึงช่วงเวลาหนึ่งนะช่วงใกล้จะถึงหน้าฝนนะปลายแล้งเนี่ยเขาจะแทงดอกออกมานะสวยๆแล้วก็ แทงหน่อออกมาอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้น่าจะได้หลายหน่ออยู่นะ เนี่ยกำลังแทงออกมา เห็นแล้วสี่หน่อฮะตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลเกี่ยวกับเรื่องของ อ เขาเรียกว่า ทำมาค้าขายนะเมตตามหานิยมและเรื่องของ แบบบารมีอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย ใครที่ เลี้ยงไว้ก็ ถือว่า มีเสน่ห์ฮะในเรื่องทำมาค้าขาย ใส่กระถางนี่ก็เนี่ย ดูสวยงาม ตอนนี้หน่อของเขาเนี่ยเนี่ยเป็นมีหัวอยู่ใต้ดินอย่างเงี้ย ก็จะ เริ่มทยอยนะ แทงออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็เต็มเดี๋ยวก็เต็มกระถาง อาจจะต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ กระถางนี้ก็เก่าแล้ว ก็ยังเป็นสมุนไพรด้วยในการรักษาพวกเกี่ยวกับเรื่องของ ดวงตานะ คนบอกว่า หยอดตาแดงตาพร่ามัวอะไรเงี้ยใช้ในการรักษาแต่ว่าการที่จะใช้พวกนี้รักษาก็ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะที่เกี่ยวกับเรื่องของแพทย์แผนไทยนะ น้าเล็กก็พามาชมกันนะไม้ที่น้าเล็กมีอยู่ สวยๆงามๆแบบนี้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ